สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือสมเด็จไพรีพินาศนะครับผมด้านหลังเป็นรูปหลวงตามหาบัวนะครับผมรุ่นนี้สร้างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมเป็นเนื้อผงว่านผสมชานหมากแล้วก็เกสาของหลวงตามหาบัวนะครับผม บางองค์ก็จะมีสีเข้มสีอ่อนบ้างนะครับผมแล้วแต่ เนื้อหาส่วนผสมนะครับผมว่าจะ หนักไปทางชานหมากนี่ก็จะออกสีน้ำตาลแดงนะครับผมออกเข้มๆนะครับผมที่ออกเนื้อว่านก็จะเป็น สีซีดนะครับผมออกขาวมอยนะครับผมเหมือนที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ รูปพรรณสันฐานของ พระรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปของ พระไพรีพินาศนะครับผมที่แรกผมนึกว่าเป็นของวัดบวรนะครับผมพอพลิกมาด้านหลังนะครับผมก็เป็นรูปเหมือนของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมก็มีอักขระลายยันต์นะครับ ค่อยมาทราบว่าเป็นรุ่นที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับก็มีทั้งที่ เป็นสีสันวรรณะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเพราะว่าเป็นเนื้อว่าน ผง มงคลต่างๆนะครับผมผสมกับชานหมากแล้วก็เกศาของหลวงตาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วบางองค์จะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับผมน้ำตาลออกแดงนะครับผมในกรณีที่แก่ชานหมากนะครับผมบางองค์จะมีปรากฏเป็นเส้นเกศานะครับผมโผล่ในเนื้อเลยนะครับผมนี่ฮะอักขระลายยันต์ นี่ครับแล้วก็จะมีณอุณาโลมอยู่ทั้งสองข้างตรงกลางด้านหลังเป็นรูปของหลวงตามหาบัวนะครับผมด้านล่างก็จะเป็น อักขระลายยันต์นะครับผมอันนี้เขียนหลวงตามหาบัวนะครับผม นี่ฮะ องค์นี้มีพิเศษนิดนึงนะครับผมมี ชิ้นชานหมากแล้วก็เกสาติดด้วยนะครับผมเส้นหนึ่งนะครับผมดูตัวตัดด้านข้างครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมีบางกว่านี้หนากว่านี้นะครับผมแต่ว่า โดยรวมแล้ว มองกันด้วย ตาเปล่าแล้วก็ขนาดใกล้เคียงกันครับ รูปลักษณะของ พระนี่นะครับผม ก่อนหน้านี้ก็มีการจัดสร้างกันเหมือนกันนะครับผมของหลวงตามหาบัวที่เป็นรูป พระ ไพรีพินาศนะครับผม ก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่วัดบวรนะครับผมซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีผู้นำมาถวายรัชกาลที่สี่นะครับผมแล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่ วัดบวรนะครับผมเมื่อครั้งนั้นนี่ มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับผมกับรัชกาลที่สี่เกี่ยวกับเรื่องภัยต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสถานการณ์ต่างๆนะครับผมก็รอดพ้น จากเหตุการณ์วิกฤตการณ์ต่างๆมาได้นะครับผมรัชกาลที่สี่ท่าน ได้ถวายนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระไพรีพินาศนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการจำลองเอารูปลักษณะของพระไพรีพินาศมาเป็น วัตถุมงคลต่างๆนะครับผมก็ได้เป็นสิริมงคลเกี่ยวกับการ ชนะศัตรูนะครับผม หรือ เหตุการณ์ที่จะเป็นภัยมาแก่ผู้ที่ครอบครอง ให้ มีอัน วินาศไปนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นสิริมงคลนะครับผม สร้างเป็นรูปของ พระไพรีพินาศในซุ้มนะครับผมตามแบบในวัดบวรเลยนะครับผมนะฮะเขียนพระไพรีพินาศนะครับ ในสมัยเมื่อก่อนนี้พระของหลวงตามหาบัวนะครับผมท่านไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดสร้างโดยทั่วไปต้องเป็นวาระที่พิเศษจริงๆนะครับผมพอหลวงตามีอายุมากขึ้นนะครับผมก็ได้เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้มีการจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลที่ระลึกขึ้นมา มากมายนะครับผมการอธิษฐานจิตของท่านก็ เรียกได้ว่าเป็นที่สุดนะครับผมหลับตาอธิษฐานแค่ไม่กี่นาทีนี่พระแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆก็ มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับผมหรือผู้ที่สวมใส่นะครับผมก็รอดพ้นจาก ความตายโดยอัศจรรย์นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆวัตถุมงคลของหลวงตามหาบัวที่ได้รับความนิยมนะครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดมวลสารนะครับผมที่ผสมอยู่นี่ไม่ว่าจะเป็นคำหมากผงว่านมงคลต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเกศาของหลวงตามหาบัว เรียกได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝังอยู่ในพระองค์นี้ด้วยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ